สวัสดีครับ ผมอรชุนลิ่มเสรีตระกูลครับคำว่าป้าลิ่มสองแปลว่าเป็นสาขาที่สอง สาขาเดิมสาขาแรกก็อยู่ที่ตลาด ป้าลิ่มนี่เป็นผู้ทอผ้า กลุ่มแรกๆของเกาะยอ เราเริ่มทอจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการฟื้นฟูผ้าทอเกาะยอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาเป็น เป็นการทอผ้ายุคปัจจุบันครับถ้าแบ่งเป็นยุคจริงๆแล้วผ้าทอเกาะยอเนี่ยมีสามยุค ยุคแรกตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อ่าเป็นยุคที่ทอสอดกับมือแล้วก็กระทบ ยุคที่สองคือตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองมาจนถึงสองพันห้าร้อยสิบห้า อ่าเป็นเป็นยุคที่สอง
เขาเรียกกีอะไรฮะ
อ่าเป็นกี่กี่ ใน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 มีการเปลี่ยนแปลงกับปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเนี่ย
ครับ
เป็นการพัฒนาผ้าทอกยอจากยุคสอดด้วยมือมาเป็นกี่กระตุก
กีกระตุกนะครับ
โดยมีครูสองคน มาสอนให้โดยสมัยนั้นสมัยพระท่านจอมพลปจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยท่าน ส่งครูจีนมาสอนสองคนในรูปที่มีอยู่ครูยี่สุนและครูพุดดิ้นชุดสีขาวนะครับ
ครับ
มาสอนเป็นกี่กระตุกถือว่าเป็นยุคใหม่ของการทอผ้าเป็นกี่กระตุกหลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง การทอผ้าก็หยุดหยุดไปชั่วขณะจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบหก พระท่านพรหมพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยมาสงขลา
ครับ
แล้วก็มีขาบอดีประชาชนไปไปไปต้อนรับท่าน ท่านก็ถามขึ้นว่าเอ๊ะผ้าทอกยอเนี่ยตอนท่านเล็กๆเนี่ยมีอยู่ตอนนี้ยังมีอีกไหม คุณหญิงชื่นจิตสุขุมอดีตเจ้าของโรงแรมสุคนธาหาดใหญ่ ในชุดนั้นท่านให้ไว้
ครับ
ท่านบอกเดี๋ยวท่านจะลงมาดูท่านก็ลงมาเกาะยอสมัยนั้นยังไม่มีสะพาน ก็ นั่งเรือมาแล้วก็มาคุยกับกำนันธานีไพโรจน์พักคุยกับ นายขจรสงเคราะห์ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนถามว่าเราจะฟื้นฟู ผ้าทอกยอสนใจไหม ก็ทุกคนตอบว่าสนใจแต่ว่าถ้าสนใจท่านก็จะ ช่วยเหลือเรื่องการตลาดช่วยเหลือเรื่องเส้นใยและเคยที่ไม่มีกี่ก็จะทำให้
ครับ
ผ้าทอกยอก็เริ่มยุคปัจจุบันคือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาชมเอ่อความสวยงามของผ้าทอเกาะยอกันนะครับ
เดิมเนี่ยเราพูดถึงยุคที่เราใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยใช้โพลีเอสเตอร์หรือเรียกว่าใยสังเคราะห์ แถวนู้นริมริมนู้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเอ็ด ทางนี้ทางฝั่งนี้
ครับผม
ผมก็ได้เปลี่ยนเส้นใยพัฒนาเส้นใยได้รับคำแนะนำจาก พัฒนาชุมชนบ้างอุตสาหกรรมบ้างให้เปลี่ยนพัฒนาเส้นใยมาเป็นฝ้ายมือสไลด์ซึ่งมีความแวววาวเหมือนผ้าไหมกระบวนการน้ำด่างคือเขาเรียกว่ามือสไลด์ เป็นปัจจุบัน แล้วก็ผมก็ทำวิจัยงานวิจัยก็ออกมาของตัวใหม่ ราชภัฏราชมงคลเลยครับมาเป็นเป็นเส้นใยฟิลาเจนผสมคอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยก็คือตัวที่เป็นยาที่กินและบำรุงร่างกายครับ
ช่วยหนุ่มสาวขึ้นนะนะ
เขาเอาใช่เขาเอาเกล็ดปลานวลจันทร์ในทะเลเนี่ยมาสลายเกล็ดและฉีดเข้าไปในเส้นใย ในฝ้ายเขาเรียกว่าเส้นใยฟิลาเจน
ครับ
อ่าแล้วก็ทำให้ดับกลิ่นอุณหภูมิเนี่ยเย็นสบายเนี่ยพวกนี้ออกมาเป็นลายใหม่เป็นงานวิจัย ของม.ศรีวิชัยตั้งชื่อลายใหม่นี้ว่าลาย พิกุลพันธ์ อย่างนี้พิกุลพันธ์
นี่คือผ้าพรีเมียมนะครับ เอ่อ
พระราชทานนามว่าราชวัตร เดิมทีเดียวเนี่ย ชื่อลายคอนกเขาหรือก้านแย่ง ยายกล่ำพัฒนชนหมู่สี่เนี่ยเอาถวายพระองค์ท่านพระองค์ท่านบอกว่าสวยมากอย่าชื่อราชชื่อนั้นให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อราชวัตร
ครับ นี่คือป้าลิ่มนะฮะตัวตนที่แท้จริงของท่าน
จำได้ไหมมีชื่ออยู่ด้วยชื่อ
ครับ
จอนนี่เป็นสามี
เป็นสามีนะครับ
แล้วนั่นเป็นครูยี่สุนที่มาสอนกี่กระตุกนั่นคุณหญิงชื่นจิต
ครูญี่ปุ่นนะครับที่เป็น
ครูจีนมาจากไต้หวัน
มาจากไต้หวัน
ที่จอมพลปส่งมาแล้วคุณหญิงชื่นจิตสุขุมผู้มาส่งเสริมสนับสนุนให้มีการทอผ้าอันนั้นลูกป้าลิ่มเอาผ้าไปถวายพระราชินีที่วังวิทยุเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
คุณ ไปถวายที่กรุงเทพเลยนะครับครับผม
ที่กรุงเทพเลย
โอ้ โอท็อปห้าดาวนะครับ ของดี
อันนั้นนั่นเป็นแล้วนี่ล่าสุดพุทธผ้าดาวล่าสุด
โอท็อป
ห้าดาวเหมือนกันละ
ที่ระลึกไดอารี่พวงกุญแจ
อ่าของนี่เป็นและอ่านี่เป็นเก็บนามบัตร
ภาชนะ เก็บนำบัตร
อ่านผ้าเช็ดหน้าก็มีมีกระเป๋ามี
ทำจากผ้าทอเกาะยอนะครับราคาประมาณเจ็ดสิบห้าบาท
ครับ เป็นยืนด้วยได้กุลีกุลีได้กุลีได้โบราณ
อันนี้กี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้ประมาณร้อยปี
นี่ผ้าที่ลายเดียวกับที่มอบให้พลเอกเปรมนะฮะ
ว่าว่า อ่านี่ก็
ลูกแก้วบิ๊กหรือลูกแก้วใหญ่อ๋อคือ
อ่าไม่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนต่อแล้ว
ครับหรือใหญ่ฮะใหญ่ครับ
นายกปูที่เอาไปตัดให้คณะรัฐมนตรีสมัยนั้น
อ๋อนายกยิ่งลักษณ์นะยิ่งลักษณ์ครับ
ยิ่งลักษณ์ เอาไปเป็นหนึ่งในสี่ของผ้าทอที่เอาไป
ที่ตัดให้
ภาคละหนึ่งชิ้น